เสร็จแล้วจ้า กุ้งแช่น้ำปลา แช่น้ำปลาดอกพี่น้อง ยายทิพย์ตำน้ำจิ้มราดเลย กินเมี่ยงกุ้งไปในตัวเลยพี่น้อง ผักหลายๆ กินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง มา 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 พี่น้องมา กินข้าวเที่ยงนำยายทิพย์จ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แกะกุ้งพี่น้อง แกะกุ้ง ขี้มันออกพี่น้อง เอาขี้มันออก ยำยอ ยำยอเด้อ เห็นกุ้ง ยายทิพย์แกะล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาตำน้ำจิ้มราดเลย น้ำจิ้มราดเลย พริกลงไป กระเทียมลงไป มีดอยู่ไหนเนาะมีด บักนาวลงไปเลยพี่น้อง รสจัดจ้านไปเลย ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลปี๊บหน่อยนึง น้ำปลาด้วย ชิมรสชาติ แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ราดไปเลยพี่น้อง ราดไปเลย เสร็จแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า กุ้งแช่น้ำปลายายทิพย์ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงพี่น้อง กินข้าวเที่ยง เสร็จเรียบร้อย กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง